สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับนะวันนี้เราจะ มาดูว่า สถานการณ์ช่วงเนี้ยพี่ไพ่อยากจะบอกอยากจะเตือนอะไรนะจ๊ะ สถานการณ์ช่วงเนี้ยพี่ไพ่อยากจะบอกอยากจะเตือนอะไร สถานการณ์ตอนนี้สิ่งที่พี่ไพ่อยากจะบอกอยากจะเตือนนะจ๊ะ สิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราหวังนะจ๊ะจะสำเร็จดังที่เราหวังนะครับอาจจะมีเรื่องดีๆเข้ามา ทั้งเรื่องการงานทั้งเรื่องความรักอาจจะมีเรื่องดีๆเข้ามาแต่ว่าระวังช่วงนี้อาจจะมีคนรอบตัวอาจจะสร้างปัญหาให้เราได้นะให้เราระวังตัวเองนะครับอาจจะมีเรื่องที่เราคิดที่เราหวังที่จะประสบความสำเร็จอาจจะมี ความกังวลใจเกิดขึ้นนะครับให้เรามั่นคงเชื่อมั่นในตัวเองนะ นะครับนะการงานอาจจะมีเงินทองหรืออะไรใหม่ๆเข้ามานะครับสิ่งที่เราคิดหวังสิ่งที่เราคิดหวังที่เราพยายามนะจ๊ะจะประสบความสำเร็จอย่างที่เราหวังนะครับ กับเรื่องต่างๆที่เข้ามาเราจะผ่านไปได้นะครับนะท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับขอให้สมหวังทุกๆคนนะครับขอให้ผ่านเรื่องร้ายๆไปได้นะครับนะ ขอให้รับงานดีๆกลับไปนะครับสวัสดีครับ